สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าทำกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยที่ต้นนะคะ บวชชีกล้วยใส่ใบเตยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บวชชีกล้วยคุณป้าค่ะ ชวนเที่ยวชวนกิน น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบเตยนะคะ หอมๆค่ะ ค่ะ มาชิมกันได้เลยนะคะเนี่ย ใส่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กล้วยคุณป้ากล้วยหามๆนะคะ คุณป้าเอามาต้มก่อน พอต้มเสร็จนะคะ ก็ปอกเปลือกค่ะ เอาปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็เอากะทิใส่หม้อน้ำตาลทรายใส่เกลือใส่นะคะ ชิมดูรสพอดีค่ะ พอรสพอดีแล้วนะคะเค็มหวานแล้ว กล้วยที่ปอกเปลือก ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พอกะทิเดือดใส่เลยค่ะ ใส่เลย พอเดือดสักแป๊บไม่ถึง5 นาทีดีละค่ะ ก็ราดหัวกะทิลงไป พอหัวกะทิ เดือดเนี่ยค่ะ ก็ยกลงได้เลยนะคะ ชิมรสแล้วนะคะ เค็มหวานเกลือน้ำตาลทรายนะคะ แค่นี้นะคะ กล้วยบวชชีคุณป้าค่ะ กล้วยสวนนะคะ เนี่ยค่ะมาทำกันค่ะใบเตยค่ะ หอมๆนะคะ สวัสดีค่ะ จากคุณป้าชวนเที่ยวชวนกิน ขอให้ทุกคนกาดอย่าตกนะคะ ปลอดภัยจากโควิด เราจะ ปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ